บทสาธยายเรื่อง ปารคามีสูตร การเดินทางข้ามห้วงวัฏฏะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคสังยุต ในย่อหน้าที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ถึง สี่ร้อยสามสิบ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา ปารคามีสูตร เป็นพระสูตรที่เจ็ด ในคิลานวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าปารคามี แปลว่า ผู้ไปถึงฝั่ง หรือผู้ข้ามฝั่ง พระสูตรนี้มีเนื้อหาคล้ายคลึงกับปารสูตร ในมัคคสังยุต ที่เราได้เคยศึกษาผ่านมาแล้ว แต่ในครั้งนี้ พระผู้มีพระภาคทรงเน้นย้ำถึงบทบาทของโพชฌงค์เจ็ดประการ ในฐานะที่เป็นยานพาหนะ ที่จะนำพาเราข้ามจากฝั่งแห่งความตาย ไปสู่ฝั่งแห่งอมตะธรรม เรื่องราวเกิดขึ้นณพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุม แล้วตรัสหลักการสำคัญดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว อปาราปารังคมนายะสังวัตตันติ ย่อมเป็นไปเพื่อถึงฝั่งจากที่มิใช่ฝั่ง โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉนได้แก่ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ธรรมเจ็ดประการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อการข้ามฝั่ง จากนั้น พระองค์ได้ตรัสคาถาประพันธ์ เพื่อขยายความให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่า อัปปกาเตมนุสเสสุ เยชนาปารคามิโน ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ชนผู้ที่ข้ามไปถึงฝั่งโน้น มีจำนวนน้อยนัก อัฏฐายังอิตราปชา ตีระเมวานุทาวติ แต่หมู่สัตว์นอกนี้ ย่อมวิ่งเลาะไปตามฝั่งนี้นั่นเอง ส่วนชนเหล่าใด ประพฤติตามธรรม ในธรรมที่พระตถาคตตรัสไว้ดีแล้ว ชนเหล่านั้น จะข้ามบ่วงแห่งมฤตยู ซึ่งแสนยากที่จะข้ามได้ ไปถึงฝั่งได้ บัณฑิต พึงละธรรมฝ่ายดำเสีย เจริญธรรมฝ่ายขาว ออกจากความอาลัย อาศัยธรรมอันไม่มีความอาลัยแล้ว พึงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล พึงปรารถนาความยินดีในวิเวกที่สัตว์ยินดีได้ยาก บัณฑิตพึงชำระตนให้ผ่องแผ้ว จากเครื่องเศร้าหมองจิต ชนเหล่าใด อบรมจิตดีแล้วโดยชอบในองค์เป็นเหตุให้ตรัสรู้ ไม่ถือมั่นยินดีแล้ว ในความสละคืน ซึ่งความยึดถือ ชนเหล่านั้นเป็นผู้สิ้นอาสวะ มีความรุ่งเรือง และปรินิพพานแล้วในโลกนี้ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณา จากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง การเลือกข้าง ชีวิตของเราเปรียบเสมือนการยืนริมแม่น้ำ ฝั่งนี้คือโลกียวิสัย ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา และความตาย ฝั่งโน้น คือโลกุตตรธรรม ที่สงบเย็นและเป็นอมตะ เรามีสิทธิ์เลือกที่ วิ่งเลาะไปตามฝั่งเดิม วนเวียนอยู่กับความทุกข์ซ้ำซาก หรือจะตัดสินใจ ว่ายข้ามฝั่งไปสู่ดินแดนที่ดีกว่า โพชฌงค์เจ็ด คืออุปกรณ์ช่วยว่ายน้ำที่ดีที่สุด ที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้ สอง วิถีแห่งบัณฑิต การจะเป็นผู้ข้ามฝั่งได้ ต้องมีความกล้าหาญแบบบัณฑิต กล้าที่จะละทิ้งสิ่งที่คนทั่วไปหวงแหน คือกามคุณและความอาลัย กล้าที่จะแสวงหาสิ่งที่คนทั่วไปเมินเฉย คือวิเวกและความสงบ และกล้าที่จะชำระจิตใจตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์ ทวนกระแสกิเลสที่เชี่ยวกราด นี่คืองานที่ยาก แต่ผลตอบแทนนั้นคุ้มค่ามหาศาล สาม นิพพานที่สัมผัสได้ ผู้ที่เจริญโพชฌงค์สมบูรณ์แล้ว ไม่ต้องรอตายแล้วไปเกิดใหม่ ถึงจะถึงฝั่ง แต่สามารถปรินิพพานในโลกนี้ได้เลย คือกิเลสและความทุกข์ดับลงทันทีที่มีชีวิตอยู่ เป็นผู้มีความรุ่งเรือง สว่างไสวด้วยปัญญา เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง และเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ในสนามรบแห่งสังสารวัฏ ขอให้พวกเราทุกคน จงเป็นหนึ่งในชนจำนวนน้อยผู้มีปัญญา ที่กล้าหาญพอที่จะว่ายทวนน้ำข้ามห้วงโอคะ โดยอาศัยโพชฌงค์เจ็ดเป็นพาหนะคู่ใจ เพื่อไปสู่ฝั่งแห่งเกษมสาร คือพระนิพพาน โดยสวัสดิภาพ ทุกท่านทุกคนเทอญขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร